ผมไพโรจน์บุตรเผียนครับกลุ่มประธานกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากร ป่าชายเลนและสิ่งแวดล้อมตำบลปกาสัย นะครับก็ วันนี้รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาร่วม รับฟังปัญหานะครับหรือมาเสนอปัญหาต่างๆร่วมกับพี่น้องประชาชนหรือกลุ่มองค์กรหลายๆกลุ่มหลายๆท่าน นะครับในส่วนความคิดเห็นนะครับก็ มี หลากหลายมากนะครับที่ได้ฟังมาแล้ว นะครับแต่ในส่วนของผมนั้น ผมคิดว่า ความคิดของผม มันมีแตกต่างจากท่านผู้อื่นหลายๆท่านนะครับ คืออยากจะ เห็นว่า ชีวิตของพี่น้องประชาชนก็มีความสำคัญ นะครับแต่ประเทศชาติ ก็มีความสำคัญ นะครับทั้งทั้งนี้และทั้งนั้นทั้งสองประเด็นนี้เราไม่สามารถที่จะละทิ้งหรือ เมินเฉยกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับทั้งสองสิ่งนี้ นะครับพี่น้องประชาชนชีวิตของเขาก็สำคัญ การดำเนินพัฒนาประเทศชาติก็สำคัญ นะครับฉะนั้น ไฟฟ้านะครับการผลิตไฟฟ้าก็สำคัญสำหรับประเทศ ในการพัฒนาประเทศจะขาดไฟฟ้าไม่ได้ และประเทศชาติก็ขาดพี่น้องประชาชนไม่ได้ นะครับถ้าขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปชาติก็ไม่เป็นชาติ นะครับแต่ณวันนี้เรามาหาทางออกกันว่า เราจะทำอย่างไร ให้ประชาชนมีความปลอดภัย แล้วก็ ประเทศชาติได้พัฒนาไปสู่ความเจริญก้าวหน้า นะครับ ในประชาคมอาเซียนต่อไปอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ